สีเหลือง วิ่งเร็วที่หมาย มาแล้วเว้ย มาเว้ย ไม่มา ใช่เลยวะ ที่สอง เออได้ที่สองเว้ยโอเค
เหรียญทองแดง โรงเรียนอัสสัมชัญลำปาง เหรียญเงิน โรงเรียนมองฟอร์ดวิทยาลัย เหรียญทอง โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ